สวัสดีจ้ะ วันนี้ก็จะทำกับข้าวที่แสนจะอร่อยนะ ตรงเดียวว่าอร่อยนะวันนี้ ข้าวน่าอร่อย ก็มี นี่ ปลากระเบนย่าง ไปตลาดมานะ ซื้อมา เพราะเห็นว่ามันหอม หอมเตะจมูกน่ากินกว่าอย่างอื่น ก็จะเอามาแกงกับน้ำเต้า มะพร้าวก็มะพร้าวขูดเองนะ นี่ใบโหระพาที่ปลูกที่ต้น เก็บมา นี่ ก็มีข่า นี่หัวข่า ตะไคร้ ขมิ้น กระชาย พริกไทยดำ พริกแห้ง พริกสด หอมกระเทียม กับข้าวง่ายๆ บ้านป้าปา จะต้องเอามาทำให้มันเป็นละเอียดละเอียดก่อนนะ แล้วมะพร้าวก็เหมือนกันต้องคั้นก่อน เดี๋ยวค่อยมาเจอกันบนเตานะ ขั้นตอนการผัดเครื่องแกง ใช้หัวกะทิผัดนะ เพราะหัวกะทิเยอะ ทำให้หอม ใส่ปลากระเบนลงไปเลย น้ำล้างครกก็ไม่ทิ้งนะ มีประโยชน์หมดแหละ เอากะทิตั้งไฟ กะทิเดือดแล้วเราก็เอา เครื่องแกงที่ผัด ใส่หม้อ ล้างกระทะนิดนึง ก็ใส่ ฟักทองลงไป รอเดือดอีกสักครู่นึงนะ ก็จะใส่น้ำตาล นิดนึง ไม่ชอบไม่ต้องใส่ ได้หมดถ้าสดชื่น ก็ประมาณครึ่งช้อน เพราะสมใจไม่ชอบหวานมาก ครึ่งช้อนโต๊ะ ชอบหวานเยอะก็ใส่เยอะชอบหวานน้อยก็ไม่ต้องใส่ ผงนัว อันนี้ก็เหมือนกันไม่ชอบก็ไม่ต้องใส่ แต่ขาดไม่ได้ก็เกลือ แกงปลากระเบนย่างใส่ฟักทอง เสร็จแล้วจ้ะ ขอบคุณทุกกำลังใจเพื่อนๆที่มาชมผลงานบ้านสมใจนะจ๊ะ สวัสดีจ้ะ